ละครชีวิตรักเรื่องแม่ผัวตัวป่วนตอนที่ 2 ตอนนี้เพนซินีก็อยู่ในวัยที่แก่ชรามากแล้ว ทรัพย์สมบัติเธอก็มีมากมาย ต่อให้ใช้ชาตินี้ก็ไม่มีวันหมด ดังนั้นกิจวัตรประจำวันของเธอก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากกินแล้วก็นอน หลังจากที่แพรพลอยกลับเข้าบ้านมาเธอก็พบว่าแม่ที่แก่ชราของเธอกำลังนอนขดตัวอยู่บนโซฟาอย่างสบายใจ จะว่าไปก็สงสารคุณแม่เหมือนกัน ทำไมท่านถึงอคติกับกวินแบบนี้นะ อ้าว กลับมาได้แล้วเหรอแพรพลอย ทำไมคุณแม่ถึงมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ ไปนอนในห้องไม่สบายกว่าหรอ มานอนบนโซฟาแบบนี้เดี๋ยวก็ปวดหลังอีกหรอกค่ะ เรื่องนอนมันไม่สำคัญหรอกนะ ว่าแต่แกออกไปพบเจ้ากวินมาใช่ไหม พูดอะไรไม่เคยเชื่อฟัง พรุ่งนี้แม่มีหนุ่มๆมาให้แกดูตัวอีกแล้วนะ ที่คุณแม่ยังไม่เลิกพยายามอยู่หรอคะ ไม่ ฉันอยากจะให้แกเจอผู้ชายที่ดีที่สุด แต่กวินเขาก็เป็นคนดีนะคะคุณแม่ หนูเชื่อว่าเขาจะดูแลหนูได้ค่ะ แต่ฉันไม่เชื่อแบบนั้น เอาล่ะอย่ามัวแต่พูดมากเลย พรุ่งนี้ไปทำงานก็แต่งตัวให้มันสวยๆหน่อยนะ ได้สิคะคุณแม่ หนูจะแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยค่ะ หนูจะไม่ทำให้คุณแม่ขายหน้าอีกแล้วนะคะ ดีมากจ้ะลูกรัก หนูต้องเห็นถึงความหวังดีของแม่ที่มีต่อหนูนะ หนูรู้แล้วก็เข้าใจค่ะว่าคุณแม่หวังดีกับหนูมาตลอด แพรพลอยรับปากแม่ของเธอว่าจะไปเจอกับชายหนุ่มที่แม่หามาให้ แต่คนอย่างแพรพลอยรักเดียวใจเดียว เธอต้องหาวิธีที่ดีที่สุด กับนัดสำคัญในวันพรุ่งนี้ เธอก็มีทางออกเอาไว้แล้ว คุณหมอเรืองโรจน์รูปหล่อหน้าตาดี แถมอาชีพการงานก็ยังมั่นคงอีก ลูกแพรพลอยของฉันต้องได้ผู้ชายแบบนี้สิ ไม่ใช่ผู้ชายที่เราไม่ถูกชะตาเหมือนเจ้ากวินนั่น ถึงแม้ว่าฐานะทางบ้านของแพรพลอยจะร่ำรวยมาก แต่ว่าเธอก็ชอบทำงานอยู่ดี ถึงเงินเดือนจะไม่มากมายนัก แต่แพรพลอยก็มีความสุข ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของแพรพลอย เธอมีชื่อว่ามาริกา เธอเป็นสาวโสดและยังไม่เคยมีแฟน เพราะว่ายังไม่เจอผู้ชายที่ถูกใจ เธอรู้ไหมมาริกา เมื่อวานฉันเจอเรื่องที่เลวร้ายมากที่สุดเลย ถ้าให้ฉันเดาก็คงจะเป็นเรื่องของแม่เธอใช่ไหมล่ะ ว่าแต่มันเลวร้ายยังไงหรอ ช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม เมื่อวานคุณแม่นัดผู้ชายคนหนึ่งมาให้ฉันเจอตัวที่บ้าน แต่เธอรู้ไหม ฉันแกล้งแต่งตัวให้เป็นคนอัปลักษณ์ พอผู้ชายคนนั้นเห็นหน้าฉัน เขาก็แทบจะรีบวิ่งหนีเลย แล้วในที่สุดฉันก็รอดตัวมาได้ แต่ก็โดนแม่ด่าหนักเหมือนกัน เธอนี่ร้ายไม่เบาเลยนะแพรพลอย เอาตัวรอดได้แบบนี้ สมแล้วที่เป็นเพื่อนของฉัน แต่ฉันก็เข้าใจแม่ของเธอนะ ท่านคงอยากให้เธอได้สามีที่คิดว่าดีแล้ว และสำหรับการเจอตัวผู้ชายคนใหม่ที่แม่นัดให้ในวันนี้ แพรพลอยขอร้องให้มาริกาไปพบเขาแทนเธอ แล้วให้บอกกับชายหนุ่มว่าแพรพลอยติดธุระ มาริกาเพื่อนที่แสนดีของแพรพลอย เธอก็ตกปากรับคำที่จะช่วย ในตอนเที่ยงของวันนั้น มาริกาก็ออกมารอชายหนุ่ม ที่แม่ของแพรพลอยนัดไว้ให้ น่าสงสารแพรพลอยจริงๆ มีความรักแต่ก็โดนขัดขวาง แถมคนคนนั้นก็ยังเป็นแม่ของตัวเองอีก ผู้ชายใส่เสื้อสูทสีน้ำเงินอย่างนั้นเหรอแพรพลอย เดี๋ยวขอมองหาก่อนนะ ไม่รู้ว่าเข้ามาถึงหรือยัง ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง เขาได้มองมาที่มัลลิกาซึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่ง ดูจากสีเสื้อและการแต่งตัวของเธอแล้ว น่าจะใช่ผู้หญิงที่เขากำลังมองหา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมคือหมอเรืองโรจน์นะครับ ว่าแต่คุณใช่แพรพลอยหรือเปล่า คุณแม่ของผมและคุณแม่ของคุณอยากให้เราสองคนมาเจอกัน ขอโทษนะคะ พอดีแพรพลอยมาไม่ได้นะคะ ฉันก็เลยมาแทน อ้าวเป็นงั้นไป แล้วคุณชื่ออะไร ฉันชื่อมัลลิกาค่ะ เป็นเพื่อนของแพรพลอย คุณหมอคงไม่ว่าใช่ไหมคะ ที่เพื่อนของดิฉันมาพบคุณหมอไม่ได้ วันนี้เธอติดประชุมด่วนค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นผมขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม อะไรเหรอคะ ถ้าฉันทำได้ฉันก็จะทำค่ะ คุณช่วยไปกินข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อย มัลลิกาตกปากรับคำที่จะไปกินข้าวกับคุณหมอเรืองโรจน์ อีกอย่างหนึ่งเธอก็คิดว่าจะได้เป็นการขอโทษคุณหมอแทนแพรพลอย ทั้งมัลลิกาและคุณหมอพูดจาถูกคอกันมาก จึงทำให้คุณหมอเรืองโรจน์รู้สึกดีกับมัลลิกา และอยากจะเรียนรู้นิสัยของเธอ เสียดายจังที่เธอไม่ได้ไปพบกับคุณหมอ เขาน่ารักมากเลย ก็ดีแล้วนี่นา นี่ถ้าเธอไม่สนใจคุณหมอ ฉันขอจีบเขาได้ไหม แต่จะว่าไปคุณหมอก็มีท่าทีกับฉันอยู่นะ แถมเขายังบอกว่าเย็นนี้จะมารับฉันหลังเลิกงาน เธอว่ายังไงแพรพลอย จริงเหรอ ฉันว่าคุณหมอเขาชอบเธอแล้วล่ะ ดีใจด้วยนะมัลลิกา คงเป็นคราวนี้สินะที่เธอจะได้มีแฟนกับเขาสักที เป็นโสดมานานแล้วนี่ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าผู้ชายที่แสนดีที่เพ็ญศินีหาให้แพรพลอยลูกสาวนั้น เขากลับมาตกหลุมรักมัลลิกาเพื่อนของแพรพลอยเข้าเสียแล้ว เรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าทุกอย่างอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อะไรนะ เรื่องมันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง แต่มันก็เป็นไปแล้วนี่คะ ผมว่าก็เป็นโชคดีของมัลลิกาเหมือนกัน แต่ฉันก็โชคดีเหมือนกันนะคะ ที่มีคุณมาเป็นคนรู้ใจ ขอบคุณมากนะที่คุณมั่นคงกับผมเสมอแพรพลอย ต่อให้คุณแม่จะหาผู้ชายดีๆมาอีกสักกี่คน ฉันก็ไม่สนใจหรอกค่ะ ผมว่าถึงเวลาแล้วนะที่ผมต้องไปไหว้แม่ของคุณที่บ้าน ผมอยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านยอมรับในตัวผม เราเองก็คบกันมาตั้งหลายปี ถ้าเกิดมัวแต่กลัวคุณแม่ของคุณ เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานกันล่ะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เราสองคนควรที่จะทำเพื่อความรักของเราได้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณหาโอกาสไปเยี่ยมแม่ของฉันที่บ้านเลยก็แล้วกัน ทั้งแพรพลอยและกวินสัญญากันไว้ว่าคนทั้งคู่จะต้องได้แต่งงานกัน ถึงแม้ว่าแม่ของแพรพลอยจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญ แต่ว่าคนทั้งคู่ก็จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ เห็นแม่ของคุณหมอบอกว่าแกไม่ได้ไปพบเขาอย่างนั้นหรอ ฮะ ก็หนูติดประชุมนี้ค่ะแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ให้มาริกาไปแทนหนูแล้วด้วย แต่คุณแม่รู้ไหมคะ ว่าคุณหมอน่ะชอบมาริกาค่ะ ฉันควรจะดีใจกับยายมาริกาด้วยใช่ไหม ที่ทุกอย่างมันผิดแผนไปแบบนี้ แกไม่รู้สึกอะไรหรือไงที่เพื่อนของแกได้ผู้ชายดีๆไปครองแทนที่จะเป็นแกน่ะ ก็หนูบอกคุณแม่แล้วยังไงล่ะคะ ว่าหนูรักกวิน และเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง คนดีอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อน้ำหน้ามันหรอกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูจะบอกคุณแม่ไว้เลยนะคะ ว่าหนูจะพากวินมาเที่ยวที่บ้านของเรา แล้วคุณแม่จะได้เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆ ไม่นะ แกอย่าพามันมาเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแม่จะกัดลิ้นตัวเองตายให้ดู คอยดูสิ แต่พลอยรู้ดีว่าแม่ของเธอก็คงจะขู่ไปอย่างนั้นเอง และมันก็ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องต่อสู้เพื่อความรักระหว่างเธอกับกวิน เธอเชื่อว่าแม่ต้องยอมรับในสักวันหนึ่ง มัลลิกาที่เพิ่งทำโอทีเสร็จ เธอก็ได้เห็นหน้าคุณหมอเรืองโรจน์จริงๆ เขามารับเธอในที่ทำงานตามสัญญา งานนี้แพรพลอยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพื่อนสนิทของเธอได้แฟนที่ดี ส่วนคุณหมอเรืองโรจน์ผู้ชายที่แม่หาให้ เธอก็ไม่ต้องกังวลต่อไปแล้ว